สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่างบิ๊กวันนี้พามาชม Isuzu D-Max นี่ฮะ คันนี้ก็อาการ หนักหน่อยครับอันนี้คือรอยอินเตอร์แตกด้วยครับ น้ำมันเครื่องนี่ฮะดำมาก อันนี้ก็ ลูกค้ามาให้ ถอดล้างระบบและเก็บรั่วครับซีลคอหน้ารั่วครับ เนี่ย ก็น่าจะรั่วเยอะครับ นี่ฮะออกเต็มเลยครับห้องเครื่อง คราบน้ำมันเครื่องกระจุยกระจายครับดูจากในชาร์จแล้ว นี่ก็น้ำมันเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างหมดอายุครับถือว่า ก็ ลูกค้าให้ทำการรื้อ ล้างระบบทั้งหมดครับหรือเปลี่ยนลูกลูกยางฝาครอบวาล์วทุกอย่างเปลี่ยนใหม่อันนี้คือ ท่อร่วมไอดีไปดู ท่อไอดีกัน อันนี้รถคันนี้ลูกค้าไม่ได้อุด อี จี อาร์ มาครับ ก็อาการก็น่าจะหนักหน่อย นี่ดูจากอันนี้ นี่คือท่อร่วม ไอ ดี นะครับโอ้โหข้าวขมเมานี่ครับ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยว เราจะทำการล้าง ใหม่ทั้งหมดครับเพราะว่า อี จี อาร์ ไม่ได้อุด คราบน้ำมันก็จะไหลออกรูนี่ฮะ นี่ ถัดกาวไม่ดีมันก็จะออกมอเตอร์ อี จี อาร์ ไปดูด้าน อี จี อาร์ กัน อันนี้ ลิ้นปีกผีเสื้อครับ ดูจากคราบเขม่าครับโอ้โห หนักหนาเอาการครับคันนี้ อันนี้ก็ อี จี อาร์ ก็ล้างเดี๋ยวทำการอุด ลูกยาง ก็ อินเตอร์ เดี๋ยวมาดูอินเตอร์กันว่ามันแตกตรงไหนมันรั่วตรงไหน ดีแม็กรั่วตัวนี้ อินเตอร์ชอบรั่วครับ นี่ครับ นี่แตกตรงนี้ครับแล้วก็คราบน้ำมันกระเด็นมาโดนตรงนี้ครับ มีเสียงวีดวีดลูกค้าบอกเป็นเสียงอะไรโอ้จนตันแผงแอร์แล้วครับตอนนี้อันนี้ไม่ใช่แอร์รั่วนะครับอินเตอร์รั่วมาโดนแผงแอร์ ก็ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อาการก็ท่อหายใจครับจะมีท่อหายใจตรงเนี้ยควันออกเยอะ ดีแม็กเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ผมถอดหัวฉีดให้ดู ไม่ออกครับติดเขม่าครับ แหวนปลายหัวฉีด เนี่ยครับ จะดูก่อนโยกออกไหมเนี่ย โอ้ยติดแล้วครับไม่รู้จะออกไหมหัวฉีด แหวน ดู เนี่ยฮะดูคราบเขม่าครับ สกปรกมากครับ กำลังอัดเครื่อง ดันออกมาจาก ห้องเผาไหม้ครับดันทะลุแหวนขึ้นมา ทำให้ท่อหายใจอาจจะบ้วนเยอะหน่อยแล้วก็เครื่องหลวมรวมกันด้วยแต่ว่าก็ถ้าเปลี่ยนชุดนี้ก็อย่างน้อยก็ ต่อชีวิตได้อีกครับรถไม่ต้อง ต้องยกเครื่องโอเวอร์ฮอนใหม่ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันครับอีกหนึ่งคันสำหรับ Isuzu D-Max เก็บรั่ว แก้อาการควันออกที่ รูระบายครับลมออกเยอะควันออกเยอะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม